สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ เป็นกุ้งแล้วก็น้ำจิ้มสามรส พี่น้อง เพิ่นว่าให้ข้อยกินแล้วบ่ให้เว้าแม่นบ่ เมื่อวานนี้ มื้อนี้เพิ่นว่าให้ข้อยกินหอมหลายๆ แหน่ อย่ากินหอมน้อยหลายพะนะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวค่ะ โอ้ย เดี๋ยวข้อยสิกินให้เบิ่งเนาะ อ่ะ อันนี้คือวิตามินนะคะ ทุกวัน ลูกข้อยมา นี่ล่ะ เนี่ย อันนี้จะเป็นบำรุงผมนะคะ บำรุงผมกับบำรุงเล็บ อันนี้กินมาได้ประมาณ 10 กว่าปีแล้วเด้อพี่น้อง ผมดกดำยาวเร็วมาก 40 กว่ายังไม่มีผมหงอกนะคะ แล้วก็เล็บนี่คือยาวมาก ต้องตัดทุก 2 อาทิตย์อะ อันนี้คือน้ำกุ้งกับน้ำจิ้มสามรส พี่น้อง น้ำจิ้มสามรสตักประมาณว่าตำเอาเอง หอม เขียวๆ แต่เผ็ดเด้ โอ้ย ใส่ผักชีหอมเยอะ สะระแหน่ค่ะ หวานนะเนี่ย อร่อย แฟนคลับขอมา บ่ให้เว้า ให้กินหลายๆ โอ้ย พี่น้อง ผู้ใดก็ว่ากินอีกแน่ กินอีกแน่ ข้อยก็โอเคค่ะ จัดให้ตามที่ขอ กุ้งหวานมาก อร่อย ปลูกเองนะคะ หลังบ้านเยอะมาก กินบ่ทันนะพี่น้อง เวลาหน้าหนาวมาหิมะลงนะคะ ใบเขาก็จะร่วง ก็จะเหลือแต่กิ่งก้านของเขา พอหน้าร้อนเข้ามาปุ๊บ แตกออกมาอีก งามกว่าเก่า เบ้ย กินบ่ทันสะระแหน่ ตายยากมากนะคะ อยากบอกว่ากุ้งอะหวาน หอมน้ำจิ้มสามรสตำเอง พี่น้องบดเอง ใช้เครื่องบด อร่อย ถ้าน้ำจิ้มเราไม่เค็ม เวลาเราซดนี่ มันก็ซดง่าย มันบ่เค็ม ถ้ามันเค็ม มันซดบ่ได้อีหลี สะใจมาก อร่อย ไปแล้วนะคะ